วันนี้ทอดปลาร้านะคะเพื่อนๆ ปลาร้าสองตัวทอดหมดเลยนะคะ ปลาร้าปลานิลค่ะ เสร็จแล้วก็เราก็จะซอยหอมซอยกระเทียมใส่นะคะทุกคน นี่นะคะ ทอดเขามาแบบนี้นะคะเป็นตัวตัวเนาะถ้าใครจะทอดไม่เป็นนะมันก็จะไม่เป็นตัวนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวมันร้อนๆเนาะ แล้วก็ค่อยๆขยับนะคะเพื่อนๆจ๋า น่าทานไหมคะทุกคนเป็นตัวเลย ถ้าใครทอดไม่เป็นก็มันก็จะเละนะคะเพื่อนๆจ๋า สวยไหมคะ วันนี้ก็ทำสองอย่างพอเนาะ คอยดูตอนต่อไป เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะปลาร้าปลานิลน่าทานไหมคะทุกคน ไว้ให้เสร็จก่อนเนาะ แซ่บๆเลยนะคะ ตอนนี้ มาหั่นหมูหน่อยนะคะ บางบางๆเนาะ ใช้กระจิ้มเนาะไม่รู้จะทำอะไร ก็จะลวก ผัก กะหล่ำสักหน่อยนะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็จะ หมักเครื่องนะคะ ก่อนอื่นต้องใส่น้ำตาลหน่อยนะคะ จะเอา แค่นี้พอ ไม่ต้องตวงนะคะแล้วก็ รสดีหน่อยนะคะ รสดี อันนี้ก็กะเอานะคะพอดีนะ ไม่ต้องตวงเนาะไม่ต้องพิถีพิถันนะคะพอดีเป๊ะ นี่นะคะ แล้วก็ ใส่พริกไทยหน่อยนะคะ มานี่ก็ พอแล้วนะคะถูก จะลวกนะคะ นะคะซอยพริกนะคะทุกคน ซอยพริกก็ใส่นี้นะ ใส่บนตัวปลานะคะใส่บนตัวปลาเนาะ เราต้องบีบมะนาวเปรี้ยวนะคะทุกคน แล้วก็หอมด้วยนะคะ นี่อันนี้เราบีบมะนาวอันนี้ก่อนนะ บีบ อันนี้เราก็ต้องละเลง ทำจิ้มก่อนนะคะทุกคนค่ะ เนาะ โอ้น้ำเยอะมากเลยค่ะมะนาว ตอนนี้นะคะแล้วเราก็ราดบนตัวปลา ตอนนี้นะคะเห็นไหมคะทุกคนน่าทานไหมคะทุกคนคะ อร่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆกับข้าวนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ กินปลาร้าน่าทานที่สุดเลยค่ะแล้วก็ ดูนะคะเราบีบ อันนี้ก็ทำ จิ้มนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ มาค่ะทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า